มัมมัม
เจ๊เจ๊เจ๊โยนไปก็ได้นะ
ยิงสิอุ้ยว้าวมันเจ็บหมดเลย
อ่ะเอาเร็วหยิบให้มันหน่อยเร็วสงสาร
เออ ไอ้ไม่ใช่อาบาลิชันเออแต่ว่า
โอ้ฉลาดไหมล่ะ
มันฉลาดจริงๆกันจ้ะ
ฉลาดอ่ะ เจ๊เจ๊ลองโยนไปสิ
โยนอ่ะโยนได้ไหมแม่
โยนเข้าเข้ากรง
อย่าโยนดิเดี๋ยวเอาวางอ่ะเอาวางให้เขา
จะล่อมัน
โอเค
ให้เสียให้ซีนดีกว่า
จะล่อมัน
เนี่ยล่อมัน
หนูจะล่อมัน
อ่ะ
อ้าวทำหล่นอีกแล้วโอ้ยสงสารน้อง
ไอ้เจ๊ไม่หรือว่าไปวางสุดขอบเลยอะเสีย
ขอโทษที
น้องจะกินได้ไหมเนี่ยฮะ
อ่ะแม่ให้มันหน่อยเนาะ
หืม ฮะพี่แกล้งเหรอลูก อ่ะอ้าว
อ้าว
ขอโทษที
อันนี้แม่
อ่ะอ่ะ
ครับผม
แก อ่าแกมันไม่ฉลาดด้วยอะ
bye bye นะเดี๋ยวไปให้ตัวอื่นก่อนนะ
อืม
ผมจะตั้งชื่อมันว่าผมจะตั้งชื่อมันว่าครั้งแรก
เจ๊ตัวนั้นอะ
ครั้งแรก โอ้โห
เสียเสียเอาเอาขนมปังมา
โอ้ชื่อม้าชื่อครั้งแรก
เสียช่วย
ก็หนูเพิ่งให้มันครั้งแรกไง
เสียเสียเสียช่วยช่วยเอา
นี่ยุงยุงยุงปัดหน่อย
เสียช่วยถือให้หน่อยขนมปังอะ
ยุง
เฮ้ยมาให้มันเล่นให้มันเก็บบอร์ดหน่อยดิ
ป่าป่า
อะไรนะ
ป่าป่า
ให้มันกินไปยังเนี่ย
เดี๋ยวให้ตัวอื่นมั่ง
เอาตัวนี้ให้แล้วเหรอ
เออ
ให้แล้วเหรอหึ
เฮ้ยจับได้ด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ
จับได้เป็นไรอ่ะ
จับได้
หนูให้มันเองด้วยนะ
แต่ว่าเราต้องล้างมือไอ้เจลอ่ะ
อุ้ยอย่าตก
เนี่ยอาหารเนี่ย เนี่ยซีนวาง
ถือเดี๋ยว
Come on come on
เดี๋ยวเราค่อยล้าง เราอย่าเอามาเช็ดตาเช็ดตาอย่างนี้เราจับนี้แล้วแล้วก็เนี่ย
baby เออแต่ว่า
อาหารอยู่นี่อาหารอยู่นี่จ้า
เอาเจล ถือล้างมือ
เนี่ย
พี่ซิงแกล้งน้องอีกแล้ว
หล่นหล่น
เสียเสีย
เปล่า
หล่น
ชอบเสียชอบมันเหรอ
น้องจะแกล้งมันด้วย แล้วแม่บอกว่า อุ้ย พี่แกล้งน้องอย่าสงสารจังเลย
น่ารักอะมันกินขนมปังน่ารักอะ
พี่สนีกับแม่ฉันได้ไหมที่มันงอยขาของมันใส่
สโลให้ลองฟีดมันดู
ว่า
มา
ฟีดมัน
นี่นะจำไว้อย่างหนึ่งจะไปอยู่ข้างหลังมัน
เป็นอะไรนะน่ารักจังเลยอ่ะ
อย่าเอาหน้าเข้าใกล้เดี๋ยวมันแดก
หนูอยากได้มันกลับบ้านอ่ะ
หือ เจ๊ทำไมทำไมตัด
พี่สันคือเมื่อกี้น้องจะแกล้งน้องมันตก.
มันน้อยไปลูก